ตอนนี้เรากำลังจะทยอย จุดโคมไฟนะ ตอนนี้คุณปื้ม เริ่มจุดแล้ว
อ๋อตรงพวกนี้ไปก่อน
ไปพร้อมกัน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหมมันจะไหม เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ทยอยขึ้นเองแหละเดี๋ยวลุงให้อ่าโอเค
เอาไว้น้ำมาเตรียมไว้
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเอ้า นี่
อ่ะหุยเลยหุยหุยเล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 ย
นี่ครับ
ได้
เริ่มแล้ว
ไป
เออไปเอาไว้น้ำมาตั้งไว้มองมองดอกดอก
ตัวนี้จะไปแล้ว
คือให้มันเดี๋ยวมันก็จะทยอยไม่เป็นไร ตอนนี้อยู่ที่หน้าสวนนะครับ
ครับอยู่มงคลแก่ลูกหลาน
ลูกจำไว้ข้าคือ
โอ้ยกางเกงหลุดแล้ว เขามาหลุดแล้วครับ
ไม่เป็นไรว่าผมมัดแน่นอยู่
ตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่ม
จะขึ้นเองใช่ไหมไม่โดนสายไฟเลยเนี่ย
ใช่ ใช่
หอยนางมาก่อนหอยนางมาก่อน
เป็นไปได้ยังไง
มันจะ
ไม่น่าคือเปิดเปิดหน้างานเนาะ
เออเปิดหน้างาน
ไปไปมองต้น
เราใส่แจ็คที่ปื้มก่อน
โคมไฟจะขึ้นนี่ไงลูก
โอ้ยมามาตั้งไว้มอง
อ๋อมาตั้งไว้ก่อน
พี่มาแกะแดงก่อนนะ พี่พี่มาดีก่อน พี่
ตอนนี้
พี่มาแกะแดงก่อน
เริ่มแล้วครับไอ้เริ่ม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 
พี่มาแกะแดงก่อน ยังยังอืมไม่ แล้วก็ตั้งไว้ตรงไหนลูกตั้งไว้ตรงไหน
ตั้งไว้ข้างหน้าเดี๋ยวตรงกลางป่ะตรงกลางตรงไฟดอก
แต่แต่ไม่แต่แต่ออกแบบไม่ดอก ไม่ดอกอยู่ตรงไหนแต่
ตามที่เลย
ตอนนี้เรากำลังจุดอะไรนะโคมลมใช่ไหมคะ
โคมไฟโคมไฟ
โคมไฟเก้าอันเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของเทศกาล
จะไปแล้ว
จริงๆเราอาจจะต้อง เดี๋ยวไว้สักอันหนึ่งเอาไว้ไอ้อันนี้ โอเคเดี๋ยวมันขึ้นเอง
มาถ่ายอะไรกันเลย
เออ
ไฟลุกโชน
ก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไร
การขึ้นหลังเรามาลุ้นกันดูนะคะท่านผู้ชม
อันนี้คืออะไรอันนี้คือ
เริ่มแล้วครับอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มขึ้นแล้ว
จะลอยลงแล้ว
นะครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับควัน ต้องอาจจะต้องช่วยให้ เขาจะไปแล้วเขาจะเขาจะขึ้นแล้วเขาจะขึ้นแล้วครับเขาจะขึ้นแล้ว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 ขึ้น เอาแล้วขึ้น
ติดสายไฟแล้ว
ไปแล้วขึ้นแล้วครับอันที่หนึ่งไปแล้ว
ไอ้พึ่ง
ไปแล้วครับ
เอาไว้ตรงนั้น
อ่า
กริยาทางเตเพิ่ม แล้วผมทนไม่ไหวแล้วผมเอาเลยกัน
เดี๋ยวมันขึ้นของมันเองเม
แล้วนั้นลุงยังช่วยเลย
เนี่ยขึ้นแล้วเปลี่ยนขึ้นแล้ว
มันซักกัน
อ่ะเดี๋ยวดู
อ่ะนี่ก็แดงนี่ก็แดง
ดูว่ามันจะขึ้นของมันได้ไหมนะครับตอนนี้
มาอันนี้ที่สองต้อง
ตอนนี้ยังอยู่กับพื้นอยู่นะครับ
ชาเคลเพิ่ม
ยังอยู่กับพื้นอยู่อ่าเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวมันไปของมันเอง นะครับขึ้นแล้ว
อ้าวอันแรกเอาไปขึ้นไปนู่นที่สองไปขึ้นหลัง
โอ้ยอันที่สามไม่มีอะไรเลยแต่อันนี้ไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว เอ้ย
อ้าว
เอาไปแล้วครับอันนี้อันนี้ขึ้นแล้ว
เป็นคนฝืนมันเอง ผมเป็นคนฝืนมันเอง
โอ้โหไปแล้ว
เอา
ผมเป็นคนฝืนมันเอง
โอ้
แล้วพวกนี้ล่ะ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยอันนี้ก็จะขึ้นแล้ว
เอาไปเสยบ๊ายบาย
อันนี้ไปแล้วป่ะ
โอ้ ไปเองอย่างสวยงามเลยเนาะมือไม่ต้องจับเลยเนาะ
นี่ก็ไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยสองนั่นแหละคนทางทางหลังคนทางหลัง ถามกันแล้วถามกันแล้วโอ้ย
ไม่ตก
ไปทั้งเพื่อนไปทางเก้าอัน
แต่ว่ามัน ลมมันไม่ค่อยอันนี้เลยนะ ลมมันไม่ค่อยส่งแล้วแหละมันมันอากาศมันนิ่งนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่
สามอันสุดท้าย สามอันสุดท้าย คิดว่าตัวไหนจะไปก่อน
เออมาไหนจะไปก่อนเพื่อนจะว่าอันนี้ก่อนได้เลย อันนี้ก็ดึงเลย มันออกมา
เฟรมออกดิเฟรมก็จะขาย
เอ้าเอ้าเอ้า
อ้าวโอ้ยอันนี้ขึ้นก่อนเลยจ้ะอุ้ยอันนี้จุดสุดท้ายเพื่อน เออขึ้นเฉยเลย
ไปรอบสองอันนี้อันไหนจะไปก่อนกันเบล
โอ้ยไม่นะพี่
ทายสิ
ขาดแล้ว
พูดมาดูอันนี้
อันนี้อันนี้จะ
พยายามที่จะเอาอันนี้มันขึ้นเพราะมันติดกันแต่ว่า
เฮ้ยทำไมมันมันกระดิกอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยแต่ว่า ถึงมันจะขาดแต่มันจะไปแล้วเนี่ย
เออใช่
จับ
ถ้าลม
อันนี้สู้ชีวิต
ถ้าลม
สู้ชีวิต เออเดี๋ยวจะไปจัดการเออ
จับหน่อยเดี๋ยวนะ เออมันเหมือน
ลมมันไม่ช่วยละเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เราขยับแล้ว
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วขึ้นแล้ว
แพ้ ไปพา
พี่รู้ไหมอันนี้มีรูเป็นคนทำเอง
ไปแล้ว
เว้ยถ้ามีรูมันก็จะไม่ขึ้นไปสูง
เอ้าถึงมันจะมีรูมันก็ไปต่อได้
แต่มันไปมันนั่นเลย
ไปแล้ว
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 เฮ้ยสู้ชีวิต
เออสู้ชีวิต
เอ้ามันไปจริงด้วยเหรอ
มันมีลมใต้ส่งมันเนี่ย มีลมส่ง
เฮ้ยถึงจะมี
เหลืออันสุดท้าย
ถึงจะไม่รู้แต่ก็ขึ้นไปนะ
รูเล็กเล็กหรือใหญ่
แล้วอันนี้จะไปไหมเนี่ย
เล็กอยู่
อันนี้ไปเฟือง
เฮ้ยอันนี้จะไปแล้ว
ไปแล้วครับ
นี่ไปหลังเพื่อน
อันนั้นมันมีกาวเหนียวๆติดก็เลยคิดจะเอาขึ้นมา แต่มันก็ขาดเลย
ที่เหลือทำไมมันขึ้นวะ
ใช่ ไม่อยากให้มันสมบูรณ์แบบเหมือนไอ้พวกนี้ แต่มันก็ไปได้สวยนะเห็นไหมปิ๊บดูดิ
เออได้ดิก็ต้องงงมันจะไม่ไหม้ใช่ไหม ไม่มันตกดิ ก็มันไปได้สวย
แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นเลยมันขึ้น
อ่าอ่า
เอาละครับเริ่มขยับแล้วครับเริ่มขยับแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับอันสุดท้ายของงานนี้นะครับอันที่เก้าโคมไฟอันที่เก้านะครับ ของเราก็ขึ้นไปอย่างสวยงามนะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว
ไป
เอ้ย
บ๊ายบา
ไป ไปยังไงนะ
ย
อ่าครับทุกคน
ไปบ่อยนะครับ
มาเจอหม้ออีน่านะครับ
ไปแล้วครับ
หม้ออีน่าหรือหม้ออีอะไรไม่รู้แต่จะจุดแล้วนะครับ
ไปชั่วไป ไปเอ่อไปสู่มงคลแสงสว่าง
อ่าครับ
ชีวิต
มาดูครับ
เออ
นี่ต่อกันเลย
อ่าครับทุกคนมาแล้วนะ
อ่าไป
เอาอย่างก่อน
เออขอให้ ขอให้ชีวิต ให้เป็นไฟแสงสว่างในทางชีวิต อ่า
อ่ามาครับทุกคน
อ่าจัดไป
เป็นยังไงไฟมอดหรือไฟจะจัดดับ ไฟจะเจิดจรัสรัสเซียหรือจะดับจะไม่หอด
มันขึ้นประมาณสักสองเมตรนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
บังไฟหลอก
อย่าบอกนะว่า อ้าวมาแล้วค่ะไฟว้าวสวย
โอ้ก็สูงอยู่นะเนี่ย
โว้
สามสี่เมตรอยู่
โอ้สวยสวยสวย
โอ้
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
โอ้
ตอนนี้คุณเพื่อน
เป็นยังไงเนี่ย
เอาครับโอ้ขึ้นอีกโอ้สามโอ้ โอ้ โอ้ โอ้สีแดงสีอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้
ไปแล้ว
ทำไมรถด้วยรถด้วย
ยี่สิบสาม
ไม่หมดไม่หมด
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ดูครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ยี่แปด
เก้า สามสิบ
อุ้ยฝุ่น
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
โอ้โห ยังไม่เอาไปเอาต่อนะ
ไม่ไปกระจับแล้วเนี่ยลายดอกเลย
โอ้
นี่คือพลุนะคะทุกท่านพลุแบบไหน
ห้า
ร้อยจริงๆ
โอ้
ห้าสิบ ห้
โอ้ ห้าสอง โอ้โห
ห้าสี่ ห้าห้า
โอ้โห
เยอะ
ได้ไปร้อยอีกอ่ะ
เฮ้ยมันเยอะจริง ไม่อยากไปเที่ยวมันเยอะนะหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด
ละ โอ้โหโอ้โห
หกเจ็ด
อืม
เหนื่อยเลย
รู้จะเหนื่อย
คนละเป็นเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด
โอ้
เจ็ดเก้า
โอ้
หมดแล้วเนี่ย พี่เจ็ดเก้า
เดี๋ยวเก้าไปแล้ว
โอเคก็พอได้แล้ว
ครับ นี่
มันเป็น
แปดสิบนัด ใช่ไหมเปรมแปดสิบนัดเนาะ
มันจะมันออกหมดแล้วใช่ไหม
ออกแล้วยังร้อนอยู่
มันร้อนป่ะ